สวัสดีครับ ประยูร NORTH WIND FARM ครับ วันนี้จะมาพูดถึงพืชคลุมดินนะครับ ที่ทุกคนน่าจะทราบกันดีนะครับ ก็วันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องปอเทืองครับ ก็คือนี่คือหน้าตาของเจ้าเจ้าปอเทืองนะครับ เชื่อว่าหลายท่านน่าจะรู้จักปอเทืองเป็นอย่างดีนะครับ ก็ซึ่งโดยคำแนะนำไม่ว่าจะจากตำราหลายๆตำรานะครับ ก็จะบอกว่าการใช้ปอเทืองในการปรับปรุงบำรุงดินก็คือเราก็จะหว่านให้เขาให้เขาโตแล้วก็พอออกดอกครับ เราก็จะไถกลบลงไปในดิน คราวนี้เนี่ยในเชิงของเกษตรอินทรีย์เนี่ย การผมผมเคยบอกเสมอว่าการไถกลบดินเนี่ยครับ มันจะทำให้เอ่อ เราจะจะ ได้ข้อเสียมากกว่าข้อดี ก็คือว่า เอ่อมันจะทำให้โครงสร้างของดินเนี่ยเสียไปเมื่อเราไถดินเนี่ยนะครับ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยการไถ กลับดินขึ้นมาเนี่ยมันจะ เอ่อการการการทำให้ดินเป็นการเปิดดิน เพื่อได้รับแสงอาทิตย์โดยตรงเนี่ยมันจะเป็นการไปทำลายจุลินทรีย์และก็สัตว์เล็กๆในดินนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราไถบ่อยๆเข้าเนี่ยโครงสร้างของดินก็จะเสีย อีกประการหนึ่งก็คือว่า เอ่อเวลาปอเทืองหรือว่า พืชสดที่มันที่มันถูกไถแล้วก็กลบลงไปในดินเนี่ย เวลามันย่อยสลายเนี่ยพวกนี้มันจะใช้ออกซิเจนในปริมาณที่ที่เยอะมาก เพราะฉะนั้น ถ้าเราไถเขาแล้วก็ ถมกลบเขาไว้เนี่ยครับ การย่อยสลายนั้นเนี่ย ปริมาณออกซิเจนเนี่ยมันก็จะไม่เพียงพอ เพราะฉะนั้น เราจะได้ กลุ่มจุลินทรีย์ที่เรียกว่าเป็นกลุ่มจุลินทรีย์ที่ไม่ใช้ออกซิเจนในการย่อยสลาย สังเกตว่าถ้าถ้าถ้าเรา ไถกลบตอซังหรือไถกลบปอเทืองลงไป แล้วเกิดฝนตกลงมาเนี่ยมันจะมีค่อนข้างมีกลิ่นนะครับ ก็คือ ก็คือกลิ่นกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์นั่นก็คือเป็นเป็นเป็นกลุ่มจุลินทรีย์ที่ไม่ใช้ออกซิเจนเจริญเติบโตได้ดีกว่ากลุ่มที่ไม่กลุ่มที่ใช้ออกซิเจนนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น เป็นเป็นเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งในการไถกลบเพื่อที่จะให้เขาย่อยสลาย เอ่อ วันนี้ผมจะมาแชร์ว่าแล้วแล้วทำยังไง ในเมื่อเราไม่ไถกลบเนี่ยเราจะสามารถที่จะเอาปอเทืองเนี่ยเป็นเป็นพืชบำรุงดินได้โดยที่ โครงสร้างดินไม่เสียแล้วก็ ยังไม่ทำลายเอ่อไม่ทำลาย เขาเรียกว่าไม่ทำลายจุลินทรีย์ในดินด้วย แล้วก็สามารถที่จะใช้ ปุ๋ยพืชสดได้อย่างได้อย่างถูกต้องถูกวิธีในเชิงของ ของ เกษตรอินทรีย์นะครับ เวลาเราใช้ปอเทืองในการบำรุงดินนะครับ เอ่อ นอกเหนือจากอินทรีย์วัตถุที่เราจะได้จาก จากต้นของเขานะครับ สิ่งหนึ่งที่ เอ่อ ทุกคนพูดเสมอว่าปอเทืองนั้นสามารถที่จะให้ไนโตรเจนกับ กับดินได้นะครับ นี้เราก็ลองมาดูว่า แล้วเขาดึงไนโตรเจนจาก จากไนโตรเจนนี่มีอยู่ในอากาศนะครับ ก็เจ้าปอเทืองเนี่ยที่ระบบรากของเขาเนี่ยเขาก็จะดึงไนโตรเจนจากในอากาศนะครับ ก็จะมาสะสมไว้ใน <coughs> ใน ในระบบรากของเขานะครับ ถ้าดูใกล้ๆนะครับ ถ้าดูใกล้ๆเนี่ยเราจะ เราจะเห็น เราจะเห็นในระบบรากของเขานะครับ เราจะเห็นปุ่มสีชมพู สีขาวๆเนี่ยนะครับ อันเนี้ยก็คือ เอ่อ ระบบรากเขาจะมีจุลินทรีย์ที่เรียกว่ากลุ่มไรโซเบียมนะครับ ที่เขาจะดึงไนโตรเจนในอากาศแล้วก็มาเก็บไว้ใน ใน ในระบบรากของเขา คราวนี้ เอ่อ ไนโตรเจนตรงนี้แหละครับ ที่ ที่ ที่เราต้องการ แล้วก็อยู่ในรูปฟอร์มที่พืชสามารถที่จะ ที่จะเอาไปใช้ได้ วิธีการที่จะ เอ่อ ให้ไม่ ไม่ต้องไถนะครับ แล้วก็ยังคงสามารถที่จะให้ไนโตรเจนได้กับดินนะครับ ในนี้ในแนวทางของ ของ NORTH WIND FARM ที่เราใช้อยู่ก็คือนี่เลยครับ เราก็จะใช้ ใช้มีดหรือเคียวเนี่ยนะครับ ก็เราจะทำการตัดนะครับ ให้ ให้ใกล้บริเวณโคนของเขานะครับ ใกล้ๆดินนะครับ แล้วก็เราก็จะเอาต้นของเขาเนี่ยมา มาคลุมดินเอาไว้นะครับ อันนี้มันก็จะ เอ่อ ปล่อยให้เขาย่อยสลายไป ไปบนหน้าดินนะครับ เอ่อ ไปบนผิวดินเนี่ยนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งที่เราจะได้ก็คือเป็นการ เป็นการเก็บรักษาความชื้นของดิน ไม่ให้ดินถูก ถูก ถูกเผาจากแสงแดดโดยตรงนะครับ แล้วก็ เอ่อ ต้นหรือว่ารากที่ ที่เราตัดออกมาเนี่ยนะครับ ระบบรากของเขาเนี่ยก็ยังฝังอยู่ในดิน แล้วก็จะช่วยให้เมื่อ เมื่อ เมื่อรากของเขานะครับ ย่อยสลายไปเนี่ย ก็จะช่วยค่อยๆปล่อยไนโตรเจนลงไปให้กับดินนะครับ แล้วก็รากของเขาเองก็จะทำให้อากาศเมื่อ เมื่อเขาย่อยสลายนะครับ ก็จะนำอากาศลงไปในดินได้ด้วย เพราะฉะนั้นจุลินทรีย์ที่ ที่กลุ่มที่เป็น เอ่อ แอโรบิก แบคทีเรียลนะครับ หรือว่ากลุ่มจุลินทรีย์ที่เป็น เป็นกลุ่มที่มีประโยชน์ที่ ที่ใช้ออกซิเจนก็ยังสามารถที่จะอยู่ใน ในดินได้โดยที่เขาไม่ถูกทำลายนะครับ เอ่อ ปอเทืองนะครับ ไม่ ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้มี มีตาแตกออกด้านข้าง ถ้าเรา ถ้าเราตัดเขาไปแล้วเนี่ย เอ่อ เขาจะไม่มีแตกแขนงหรือว่าแตกกิ่งออกด้านข้าง แล้วก็หลายคนคงจะกังวลว่ามันจะ จะกลายแตกขึ้นมาเป็นวัชพืชได้อีกหรือเปล่านะครับ อันนี้เขา เขาก็จะตัดแล้วตัดเลยนะครับ เขาก็จะเน่าย่อย ย่อยสลายให้เรากลายเป็นปุ๋ยให้เรานะครับ หลังจากนั้นเราก็ เหรือจะจะปลูกพืชลงไปเลยก็ได้นะครับหรือว่าจะสามารถขุดหลุมปลูกลงไปเลยก็ได้หรือว่าจะรอให้เขาย่อยสลายหรือว่าจะเติมพวกปุ๋ยหมักลงไปไปด้วยก็ได้นะครับแล้วถึงจะทำการปลูกพืชของที่เราต้องการนะครับ ครับถ้าสนใจเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเทคนิคการทำเกษตรอินทรีย์นะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ NORTH WIND FARM ของเราหรือเข้าไปเยี่ยมชม Facebook Fanpage เราได้ที่ NORTH WIND FARM นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเรื่องปอเทืองไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ